น้องหมาไส้กรอกชื่อมะมื่นค่ะ ในภาษา นี่เป็นภาษาเหนือนะคะ มะมื่น แปลเป็นภาษาไทยคือ กระบกคือเมล็ด ถั่วเขาเรียกว่าพืชตระกูลถั่วหรือเปล่า ที่เป็นแบนๆนะคะ แล้วก็เนื้อข้างในก็จะเป็นสีขาว แต่ว่าในช่วงที่ยังไม่ได้คั่วจนสุกมันจะมีเหมือนเป็นยางๆนะคะ ลื่นๆ ภาษาเหนือเรียกว่ามื่น ก็เลยเรียกว่ามะมื่น ซึ่งเขาก็ได้ชื่อว่ามะมื่นนะคะ ภาษาเหนือวันละคำค่ะ นี่คือชื่อของน้องไส้กรอกที่คาบเนื้อมาตะกี้นะคะ ส่วนที่กำลังตามไปตอนหลังก็คือน้องลีโอ พี่ถูเข้าซองเรียบร้อย คุณยายโกตอนนี้เล่นทรายแล้วค่ะ คุณยายโกอยู่ตรงนู้น ไม่คว่ำกระมังแต่ยายเล่นทรายอยู่ตรงนู้น เอาตอบหน่อย พี่โดล้มตัวนอนไหมไปสัมภาษณ์ พี่โรดเวลาโดนอนโดนอนตะแคงเนาะนอนตะแคง ค่ะนอนตะแคงเหมือนกับช้างทั่วไปนะคะ แล้วก็ถ้านอนนี่คือ พี่เคยไปนอนเวรไหมพี่เคยแบบไปดูเขากลางคืนไหมว่าแบบว่า นอนนานแค่ไหน
มันจะนอนดึกนะ
นอนดึก กี่ทุ่มอะคะถึงจะหลับ
เนาะ4 ทุ่ม 5 ทุ่มละ
4-5 ทุ่มเลยเหรอ ก็เป็นเวลาปกติของช้างนะคะ โดยเฉลี่ยก็ประมาณนี้ค่ะ5 ทุ่มถึงตี 3ตี 4แต่เขาก็คือจะเหมือนกับช้างตัวอื่นที่แบบ นอนข้างนึงแล้วสลับมาอีกข้างนึงอย่างนี้ไหมคะ
ข้างเดียว
นอนข้างเดียวแล้วก็นอนยาวเลยอย่างเงี้ยค่ะอ๋อ หาอะไรอะไร หมดอีกแล้วเหรอ อะไร จะสอยมะม่วงเหรอพี่โด เอ็นดู เสิร์ฟถี่มากคนไข้ท่านนี้นะต้องเสิร์ฟถี่มากไม่งั้นคนไข้จะสอยมะม่วงกินเองแล้วนะคะ เอ็นดู ไม่งั้นจะคือเอาไม้เกี่ยวหญ้าไปกินเองนะ ช้างนี่เป็นอะไรที่แบบอย่าปล่อยให้มี วัสดุอุปกรณ์ใกล้มือใกล้งวงเขานะคะไม่งั้นเขาจับมานิรโทษกรรมหมด เอ็นดู เสิร์ฟถี่มาก วันหนึ่งนี่กินโหเขาหนักเท่าไหร่คะพี่โด
3,100
3,100 กิโลทำไมดูน้อยจัง ดูตัวมันน่าจะสักแบบ 3,500 เฉพาะหัวที่ก็หลายโลแล้วเนี่ย หัวโตมาก 3,100 ก็กินอาหารตกประมาณ 300 กิโล อยากจกพุงนะคะ พี่โดพักขา ฝากเลี้ยงน้ำควานพี่โดกับควานพี่เอกน้อยได้ค่ะได้ค่ะคุณจุ๋ม สุดหล่อ สุดหล่อของแม่ๆก็ยังคงส่งเสียงนะคะ ลม อุ้ยลมเย็นนะพี่โด อากาศดี ลมแบบมาพร้อมฟ้ามืดครึ้มนะคะ เสมือนท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใดพี่โดก็เลยต้องดมนิดนึงมันลมอะไร พายุเข้าหรือเปล่า ไก่จ๋า ไก่จ๋าร้องจังเลย เดินค่อยๆ เห็นพี่โดทีไรมันลืมตัวทุกที ไม่ค่อยได้เจอไงช่วงนี้มาทำแผลแป๊บเดียวกลับเข้าป่าไม่ค่อยได้อยู่ข้างนอกก็เลยจะหาจับตัวจับยากมาก มี แผ่นรองกระแทกแผ่นรอง เวลาเดิน พี่โดเขาก็มีองครักษ์ของเขานะคะประจำตัวก็จะมีพี่วิโรจน์นี่แหละแล้วก็ลุงแก้วนะคะ ลุงแก้วก็เป็น สลาท่านหนึ่งนะคะผู้มีความเชี่ยวชาญนี่ก็เป็นสิ่งที่ เป็นสิ่งประดิษฐ์นะคะที่ลุงแก้วก็ได้ สั่งรังสรรค์มาให้พี่โด วันนี้ไม่มีอาหารให้กินเหรอตอนอาบน้ำ <laughs> เดี๋ยวมันจะเปี้ยน <laughs> เขาไม่ให้กินแล้ว นี่มันห้องน้ำรวมนะจะกินเลอะเทอะไม่ได้พี่โด ต้องเปลี่ยนนะคะกิจวัตรเดี๋ยวไปอยู่ประจำที่ค่อยกิน ไป <laughs> ไปปลดโซ่ด้วย <laughs> เดี๋ยวเหมือนวิโรจน์ลืมไป <laughs> ลืมปลดโซ่ ตรงไหนตรงนี้เหรอ โอ้โหไม่บอกกันเลย เข้าคิวหาหมอคิดถึงลุงแก้วคิดถึงพี่โด รอคิวกินหญ้าวันนี้หญ้าแพงโกล่าสวยมาก เขียวสวย พี่โดที่เป็นเพื่อนบ้านของทูนะคะ เจอกันบ่อย รักกันดีหรือเปล่าทักทายกันบ้างหรือเปล่า ตด <laughs> ใครตด เสียงใครตด มีขาที่5พยุงอยู่นะคะใครเห็นบ้าง กด99แล้วสาธุนะคะ <laughs> เช้านี้อาหารโรงพยาบาลเป็นแพงโกล่าสดนะคะให้กับคนไข้ที่เข้าคิวรักษา วันนี้ของหวานมีอ้อยอยู่แต่ยังไม่ได้เสิร์ฟค่ะอ้อยอยู่ตรงนู้นอยู่ข้างหน้าพี่ทูเขาเลย อยู่ตรงเครนนะคะที่เป็นโรงรักษา หอมชื่นใจพี่โดมาแล้วคิดถึงหายคิดถึง หายคิดถึง เขาให้มีสุขภาพแข็งแรงนะคะโชคดีค่ะพี่ควาน กากาสาธุ มีคนเล่นด้วย <laughs> ดีจังเลยดีใจมากนะคะคุณสุธาทิพย์เล่นกับเราด้วย น้องจ๊อบประจำที่ไหนน้องจ๊อบคือใครคะ ต้องขออภัยช่วงนี้นะคะโลกค่อนข้างแคบมากนะคะสำหรับ ตัวแอดเฟิร์นนะ โลกมักจะไม่ค่อยกว้างขวางเหมือนแต่ก่อนเพราะว่าช่วงนี้หมกอยู่แต่ในสำนักงานนานๆจะได้ออกมาไลฟ์ถึงจะเจอโลกภายนอกทีนี้ก็เลยไม่รู้ว่าควานมาใหม่ๆนะคะเป็นใครกันบ้างชื่อเสียงเรียงไรก็ไม่ทราบ ต้องขออภัยนะคะ พี่โดโกงอายุใช่โกงอายุมากจะ70แล้วยังหนุ่มยังแน่นบอกแล้วว่าถ้ากินอาหารเก่งนะคะ ก็จะยังหล่อเขาเรียกว่าหล่ออมตะ ถึงจะต้องเป็นพี่โดนะคะเหมือนกับพี่เบิร์ด รอตัวแห้งก่อนค่อยใส่เฝือกน่าจะใส่ช่วงที่เดินลงมาค่ะเฝือกน่าจะใส่ตอนที่เดิน ออกมาจากที่พักในป่า เพราะว่าระหว่างทางมันจะมี กรวดหินดินทรายนะคะอาจจะทำให้ขาเกิดความถลอกอักเสบบาดเจ็บได้ พี่โรดไปเอาอ้อยมาให้ละ นี่ท่าสะบัด ก็คิดว่าไม่ไปไหนแล้วนะคะ ตอนแรกก็ยังลังเลอาจจะ ไปที่อื่นหรือเปล่า แต่ตอนนี้ไม่ไปแล้วนะคะ ที่นี่ตะการตามาก แบบไม่คาดคิด พี่โรดเสิร์ฟอ้อยกี่โมง พี่โดฝากถามเสิร์ฟอ้อยกี่โมง เสิร์ฟอ้อยอ่ะกี่โมง <laughs> เห็นลากอ้อยมาพี่โดฝากถามเสิร์ฟกี่โมง <laughs> อ๋อรอล้างแผลรอช่วงทำแผลเนาะ ของหวานต้องกินตอนคับขันนะคะ เนาะพี่โดเนาะ <laughs> พี่โด บอกไม่ตรง